สำหรับภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าเรามองแวบแรกเนี่ยจะเห็นเรื่องของเอ่อความ ความนิ่ง ความสงบเหมือนเหมือนเสือตัวนี้พักผ่อนนั่งอยู่ในบรรยากาศข้างหลังที่ความไอ้สีดำๆข้างหลังแต่มันดูแล้วไม่น่ากลัว มันทำให้รู้สึกว่าเป็นที่ ที่พักผ่อนแล้วแล้วก็ใช้น้ำหนักง่ายๆแต่ว่ากลายเป็นว่าได้มาเน้นในส่วนระยะโฟกัสที่ วิธีการระบายสีหรือแต่งแต้ม บน ร่างกายของเสือลายเสือจนถึงที่จุดเน้นนะฮะจุดเน้นผมคิดว่าสำคัญมากคือตรงตรงตรงหน้าของเสือเนี่ย คือเป็นเสือที่ ภาษาบ้านๆเรียกว่าใจดีมากเลย คือดูแล้วมันอารมณ์ดีมีสมาธิเหมือนพระทัย ผู้เขียนของพระองค์ท่านเนี่ยก็ใจสบายต้องการเหมือนกับมานั่ง คุ้นคิดฝันแต่เป็นคนเป็นคนอารมณ์ดีและใจสบายผ่านผ่านจาก รูป พอร์เทรตของเสือตัวนี้ดูไม่ไม่ไม่ดุร้ายเลยนะฮะแล้วท่าทางก็การวางตำแหน่งของ ขาหน้าลำตัวแล้วก็จังหวะจังหวะของหางที่สะบัดไปเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบที่ simplicity ง่ายๆนะง่ายๆ ก็ทำให้ภาพนี้ดูเด่นแล้วก็ background ก็ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเป็นสีเป็นบรรยากาศมืดๆเทาๆที่ไม่ให้น่ากลัว มันทำให้ส่งเสริมให้ระยะ foreground คือแนวคิดของของ ของเรื่องหรือเสือตัวนี้แสดงความหมาย เรื่องของความสงบ มีสมาธิแล้วก็มีเมตตามีความสุขนะครับประมาณนี้